ดวงรายสัปดาห์นะครับในสัปดาห์หน้า จันทร์ที่ 21 พฤศจิกายนเรื่อยไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ 27 พฤศจิกายน สำหรับชาวลัคนาราศีเมษ นะครับต้องบอกว่าในสัปดาห์หน้านั้น ชะตาของคุณนะครับดีไม่ดีสลับกัน ทั้งสัปดาห์ อธิบายความเพิ่มเติมตรงนี้นะครับนั่นก็คือว่า ดาวนะครับ3ดวง ได้แก่ดาวศุกร์ดาวพุธดาวอาทิตย์ โคจรเข้าไปอยู่ในเรือนมรณะของชาวลัคนาราศีเมษ และการมรณะของดาวทั้ง3ดวงตรงนี้นั้น เล็งไปยังดาวอังคารและดาวมฤตยูที่อยู่ในเรือนการเงิน วันจันทร์และวันอังคาร2วันนะครับเปิดมาจะจุกจิกนะ มีเรื่องที่ทำให้คุณเองนั้นไม่ค่อยสบายใจ ระวังจะมีข้อโต้แย้งข้อขัดแย้งอะไรกันทางโซเชียล ใครที่เป็นนักเล่นโซเชียลชอบใช้โซเชียลระมัดระวังนะครับจะเม้นจะพูดจะแสดงความเห็นอะไร ให้ระมัดระวัง พอไปถึงวันพุธและวันพฤหัสนะครับชะตาก็จะมีการเปลี่ยนแปลงขยับดียิ่งขึ้น ใครที่เป็นชาวลัคนาราศี เมษนะครับแล้วทำงานในลักษณะที่ต้องพบลูกค้า ต้องเจรจาต่อรองในเรื่องของ สินค้า product ต่างๆ นะครับวัน พุธและวันพฤหัส น่าจะเป็น2วันที่ดีในสัปดาห์หน้า วันศุกร์เป็นวันที่แบดลักนะครับผมถึงบอกไงว่ามันดีสลับไม่ดีตลอดทั้งสัปดาห์ วันศุกร์เป็นวันที่ท้อแท้หงุดหงิดเบื่อหน่ายเซ็ง นะที่ก็ชอบพูดกันว่าเซ็งเป็ดเซ็งเป็ดอ่ะไม่รู้เป็ดแม่งมาเกี่ยวอะไรด้วยนะฮะนั่นแหละเซ็งเป็ดนั่นแหละถูกแล้ววันศุกร์อ่ะ อารมณ์ไม่ค่อยดีหรอก นะระมัดระวังอารมณ์ของตัวเองด้วยนะครับแล้วก็สุขภาพร่างกายก็เป็นอะไรที่ต้องให้ความสำคัญมากเป็นพิเศษ มาถึงวันเสาร์วันเสาร์ก็จะแฮปปี้ขึ้นน่าจะมีการติดต่อเจรจาอะไรในเรื่องการเงินการทองพอสมควรเลยในวันเสาร์ นะครับแล้วก็วันอาทิตย์ก็สบายๆชิวๆนะวันอาทิตย์เนี่ย เป็นวันที่คุณ happy แบบเหมือนกับว่ามันคลี่คลายความจุกจิกและหงุดหงิดใจในช่วงต้นสัปดาห์นะฉะนั้นวันอาทิตย์ก็ไปหาเวลาไปเที่ยวไปทำบุญสุนทานไปหาของอร่อยกินบ้างผมว่าก็ไม่เลว นะครับ ดาวพุธเดินในภพมรณะตรงนี้นั้นขอให้คุณระมัดระวังเรื่องของเอกสารสัญญานะครับเรื่องคำพูด นะสัปดาห์หน้าชาวเมษอาจจะพูดจาไม่ค่อยเข้าหูคนนะ นะครับแต่ภาพรวมแล้วผมเชื่อว่าในเรื่องการงานคุณยังดีอยู่อย่างมากเพราะว่าดาวเสาร์ยังคงลอยกลางฟ้าเป็นองค์เกณฑ์ปัสสาวะเกณฑ์ วาสนาในเรื่องการงานของคุณนั้นก็ดูจากดาวแล้วน่าจะยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนั่นแหละ นะครับน่าจะยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนั่นแหละนะ เรื่องการเงินนะสัปดาห์หน้านะครับเป็นสัปดาห์ที่หาเงินได้ดีพอสมควรเลยแต่ว่ารายจ่ายเยอะชิบหายเลยฮะไปดูนะ นะครับ ดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนการเงินไปอยู่ในเรือนมรณะเนี่ยบางทีอาจต้องไปใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องคนอื่นนั่นแหละ นะก็พยายามระมัดระวัง control เรื่องรายรับรายจ่ายให้ดีคือเงินมันมีเข้ามาให้ใช้นั่นแหละครับแต่ว่ารายจ่ายเยอะบริหารเงินผิดพลาดเนี่ยนะไอสัปดาห์หน้าเนี่ย หงุดหงิดใจเลยนะ ฮะอย่าบริหารเงินผิดพลาดนะบอกก่อนนะอะไรจำเป็นใช้ไม่ใช้คุณเองต้องรู้นะครับ ส่วนสีที่ถูกโฉลกในสัปดาห์หน้านะครับก็คือสีดำสีเทาดำสองสีนี้ถูกโฉลกกับชาว ลัคนาราศีเมษ ใส่สีเทาสีเทาดำสองสีนี้ไปเจรจาเรื่องเงินเรื่องทอง ไปเจรจาต่อรองอะไรก็แล้วแต่สำเร็จ นะครับเป็นสีที่ถูกโฉลกอย่างมากในสัปดาห์หน้าก็ขอให้ชาวลัคนาราศีเมษทุกท่านโชคดีซินแสหมิงไปก่อนสวัสดีครับ